สวัสดีครับผมเต้ Bettafishkorat นะครับ วันนี้ จะพาเพื่อนๆพี่น้องทาสปลากัดมาคัด Galaxy Cop ครับ ชุดใหม่ครับจะเป็น cop cop แดงดำโกผสมกับ multi เนาะก็คือไปใส่ Nemo Cop อืมก็มีคัดมาบางส่วนแล้วฮะ ให้ดูที่คัดก่อน นี่ ก็ประมาณนี้ฮะเห็นไหม กลับกล้องก่อนขออนุญาตกลับกล้องก่อนนะ กลับกล้องกลับกล้องมากลับกล้องละ โอเคนี่คัดมาบางส่วนนะ อืม ให้ดูบางตัวมันสีมันมานมันเต็มตัวมันเล็กก็ต้องขึ้นก่อนนะ เดี๋ยวมันโดนเฉี่ยวนะนี่มันออกแต่ถ้าพวกออกเป็นสีส้มสีเงี้ยมันจะเป็น metallic อยู่นะมันจะยังไม่โก แต่ถ้าเป็นพวกเนี้ย จะเริ่มจะโกละ แล้วก็จะมีพวกนี้ด้วยที่ออกเป็น black cop แต่ก็เป็น galaxy นะฮะ แต่จะเป็น black galaxy ไงนี่เห็นพวกนี้สวยไหม นี่เป็นสีดำเดี๋ยวก็จะเป็นมุกขึ้นเห็นเป็นมุกขึ้นแล้วนี่ นะ ตัวเล็กบังอ่ะ อ่ะมาดูกัน ก็คัดจากพวกสีสีเนี่ยครับขึ้นก่อน เพราะว่ามันจะได้โตเร็วๆฮะ ไอ้ตัวนี้ตัวผู้ตัวเมีย ตัวเมียตัวเมียถ้าตัวเมียตัวใหญ่เอาขึ้นนะฮะแต่ถ้าตัวเมียตัวไซส์เงี้ยอย่างเงี้ยเนี่ย ก็ยังไม่ต้องเอาขึ้นเพราะเดี๋ยวมันมันอยู่ที่กว้างมันจะโตเร็วกว่าอยู่ในขวดอืมแต่เราเอาตัวพวกใหญ่ๆออกเพื่อให้ ไอ้ตัวเล็กอ่ะ มันได้กินไม่งั้นตัวใหญ่มันแย่งกินเนี่ยไอ้พวกนี้ดำๆนี่เอาขึ้นเลยฮะเดี๋ยวมันลอกเป็นดำฮะเออ สวยงามเดี๋ยวเอาออก นี่ ฮะลอกดำแล้วก็มุกมา โอ้ยนี่สวยนะเนี่ยนี่นี่ ตัวเล็กอยู่เอาปล่อยไป แล้วก็ตัวที่เราทิ้งเหมือนเดิมครับ ใหญ่กว่าเขาเขียวกว่าเขา อย่างเงี้ยฮะ bye bye พี่น้องบ่อรวมทันที เอาไปอยู่บ่อพักรวมก่อนนะ นี่นี่ ฮะวันนี้อากาศมัน อุณหภูมิมันดีนะผมได้ตักปลาใส่ถ่ายอย่างนี้ได้เลยถ่ายอย่างนี้นี่รอสีเดินนี่โกนะนี่ เฮ้ยเฮ้ยตัวนี้ทีเด็ด อ่ะมุกกระจายเลย สวยงามสวยงามสวยงามขึ้นหัวขึ้นขึ้น นี่ คอกนี้ก็คุณภาพนิดนึง อ่านี่ตัวเล็กไปเอาไว้ก่อน แต่ถ้าตัวเล็กเนี้ย สีจะเต็มอย่างเงี้ยเอาขึ้นเลยฮะ ขึ้นเลย แล้วก็เอาที่เขียวไม่ใช้เนาะ แล้วก็มีนี่นี่ นี่อย่างเงี้ยที่ออกเป็น ออกเป็นกาแล็กซี่อย่างเงี้ยอ่าเป็นเขียวเลยเลือดกาแล็กซี่แรงไปหน่อยยิงแฝงมาทำงาน ไปบ่อรวมเหมือนเดิม อ่า เอาทิ้งใสๆ ใส่อย่างนี้เอาไว้ก่อนตัวมันไซส์เท่ากันใส่ก่อนต้องใส่แบบ ใส่เป้งๆใส่ตัวใหญ่ๆ ใส่หนักๆพี่เบิ้ม ใส่แบบพี่เบิ้ม ใส่พี่เบิ้มใส่พี่เบิ้ม โอ้เจอใส่พี่เบิ้ม ต้องมีมันต้องมีมันต้องมีพวกแบบ ใส่ไม่ใส่ไม่สีไม่เข้านี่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  เนี่ย คืออย่างเงี้ย สีไม่มาแล้วมาก็ไม่เต็มฮะ เอาออกฮะเปลืองอาหารฮะไม่ต้องรอฮะ เนี่ยยังไงก็ไม่เต็มครับ เอาออกไปไปอยู่บ่อรวม นี่ ให้มันให้มันเป็นสีมาในบ่อรวมแล้วกันแล้วค่อยเอาขึ้นมาดู ไอ้พวกอย่างเงี้ยนี่นี่นี่โอ้โหเนี่ย แล้วก็ขาวๆเงี้ย สีไม่เดินสักทีแต่ถ้าสีมันเดินเป็นแดงเป็นอะไรเข้าก็เอาไว้ก่อนอันนี้ ถ้าเดินแบบเนี้ยเนี่ย ก็ดูเอาไว้ดูก่อนแต่ถ้าอย่างเงี้ย ไป ไปบ่อรวม นี่ไม่งั้นมันแย่งไอ้พวกตัวน้อยกิน นี่อย่างเงี้ย ไป เอาไว้ไม่ได้นี่ขึ้นโคนหางนิดนึง ไว้ก่อนอันนี้มีสีขึ้นนิดหน่อยไว้ก่อนรอดูก่อน นี่เราจะคัดก็นี่ พวกตัวใหญ่ เนี่ยอย่างเงี้ยเลย นี่นะอย่างเงี้ยเอามา มันแย่งเขานี่เอารวมกัน คอกนี้ได้เยอะฮะบ่อนี้ได้เยอะเลือดค่อนข้างดี อืม คือเริ่มเริ่มเลือดเริ่มนิ่งแล้วเริ่มใช้ได้ฮะ ไหลเล็กลึกแล้วเอฟลึกแล้วอ่าอย่างเงี้ย นี่ เก็บไว้ทำไมเก็บไว้เป็นขายส่งปลาเหยื่อนะครับ <laughs> นี่มาให้ เดี๋ยวว่ากันนะครับนี่นี่นี่โอ้โหตัวสำใหญ่ตัวสำควาย ไปมีมีจุด mark แดงจุดเดียวไม่เอาไป ตัวใหญ่เกิน แล้วก็เพราะว่าเราต้องคัดเพราะให้ปลามันโตไซส์เท่าๆกันเนาะ อืมเพราะว่าเดี๋ยว มันต้องทำวางระบบดีๆอ่ะไม่งั้นปลามันจะขาดเพราะว่าเดี๋ยวเวลาลูกค้ามาเอาเงี้ย มัวแต่มารอไอ้พวกตัวเล็กๆเนี่ยพวกเนี้ยพวกใหญ่ๆเงี้ย ก็พอดีอ่ะ ไม่ต้องขาย อยู่บ่อรวมก่อน อย่างเงี้ย มันใหญ่เกินไปไม่ต้องรอสีฮะเดี๋ยวให้มัน สีไปเดินใน ที่ฟอร์มเราเอา อย่างนี้ก็เนี่ยอย่างเงี้ย นี้ก็แยกออกนะฮะถ้าลอกมันก็ลอกเป็นแค่ลอกเป็นดำฮะ ไม่ดำก็ขาวอย่างเงี้ยเอาออก อันนี้ก็เอาออกสีก็มาก็ไม่เต็ม อืม เราจะเหลือแต่พวกตัวเล็กๆสีอย่างนี้ไว้ กำลังมาสีกำลังมา กำลังลอกนะฮะกำลังลอก พวกหางตก ให้มันหายหางตกก่อนนะฮะ ก็ ประมาณนี้ฮะวันนี้ต้องคัดกี่บ่อมา ก่อน หนึ่งบ่อสองบ่อ อ่ะ สามบ่อครับวันนี้วันนี้คัดสามบ่อ บ่อนี้จะเป็น นี่ดูดิ อย่างเงี้ยเอาขึ้นได้เลยเนี่ย เดี๋ยวจะมาคัดที่หลังผมไม่ใช้กระชอนบนกันบ่อนี้เป็นบ่อข้ามสายนะอ่ายังลอกน้อยแต่ โคตรสวยอืมตัวที่หัวท็อปอะผมเอาขึ้นไปดูนะอย่างสวยเลยคอกเนี้ย อืมข้ามสายข้ามสาย ทีนี้ตัวเมีย multicolor ขุนอยู่ อ่าสามบ่อไอ้พวกนี้คือ หัวคอกนี่แหละหัวคอกจากบ่อนี้กับบ่อนี้แล้วก็ เออแค่นี้สองบ่อมารวมกัน เออแล้วก็มีบ่อดำด้วย บ่อเป็น metallic black star metallic ตัวเมียหัวคอกนะ metallic อ่าใครสนใจอยากไปทำไม่แพง ตัวเมียนั่นเนี่ย บ่อนี้เปิดแบ่งนะฮะ นี่เป็นตัวเมียหัวคอกนะ กี่คอกวะเออไม่ใช่สองคอกดิหนึ่งสองสามสี่ ห้าคอกตัวเมียห้าคอกอยู่รวมอยู่ในนี้ มีห้าคอกรวมอยู่นี่มี black มี black อ่า black star metallic อ่า อ่ามีครบทุกข้อทุก ทั้งห้า นี่ multi อ่า multi steel blue แล้วก็ อ่าอันนี้เป็น galaxy galaxy red ดู galaxy red ผม แดงสุดๆแล้วก็ต้องมี galaxy cop ด้วยดิอยู่ไหนวะ galaxy red จะเยอะหน่อย galaxy cop อ่านี่ซี cop gold นี่ cop gold นะฮะซี cop gold อ่า candy นี่ candy candy แล้วก็ yellow โอ้ yellow มีน้อยแล้วก็นี่ galaxy แดงขาว บ่อนี้ตัวเมีย ถือคือศูนย์รวมหัวคอกนะเปิดแบ่งนะครับใครสนใจก็ ทักมาได้ฮะ ราคาจะไม่เท่ากันกับสตาร์ทที่ร้อยสองร้อยสามร้อยอยู่แค่นี้นะครับ อืมไม่แพงไม่แพง นะฮะ red galaxy ดูสภาพนี้ อย่างเงี้ย ไม่แพงครับในเนี้ยไม่มีเกินสามร้อยครับบอกไว้เลย นี่ฮะ galaxy cop gold นะครับนี่ มีหมดนะครับ นี่ black star รอมุกมีหมดมีหมดมีหมดนี่ สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวผมขอตัวไปคัดปลาก่อน โอ้ยตัวนี้ใครเอาไปโคตรเด็ดเลยเนี่ย galaxy red สำหรับวันนี้ก็ อย่าลืมนะครับ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจผมนะครับที่ได้ทำคลิปดีๆมานำเสนอ ให้พี่ๆน้องๆทาสปลากัด ได้รับชมกัน สวัสดีครับ แล้วก็บ่อเนี่ยเออปิดท้ายปิดท้ายเฮ้ยนี่ Galaxy Cop ตัวผู้เอาออกไม่เกี่ยวเกี่ยว แล้วก็บ่อนี้คือ ใครจะ ใครอยากได้ก็ทักมาฮะ ที อี สองแปดสองแปดก็เดี๋ยวบอกผมว่าจะเอาสายไหนเดี๋ยวผมจะบอกแล้วผมจะถ่ายให้ดู เนี่ย นีโม่ Galaxy Steel Blue สำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปกับพวกนี้นะครับ สวัสดีครับ